เริ่มทำข้อสอบได้ครับใักเรียนดีเด่นม1ถึงม3แข่งขันต่อปัญหาคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งไม่ต้องถามแล้วมั้งคะว่าที่นี่เขอยากจะรับน้องลินหรือเปล่าต้องถามน้องลินมากกว่าอยากเรียนที่นี่ไหมคะนี่ขนาดเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่งก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ ถ้าแกส่งคําตอบให้เราบ้างเราจะจ่ายให้แกวิชาละสามพันมีเพื่อเราอีกห้าคนซึ่งเทอมนึงมันมี13วิชา2 34, 3 4แสนเราจะใช้เพลง4เพลงเป็นโค้ดแทนกอขอขอไว้พอออผิดหวังในตัวเธอมากเลยลินเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอออไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะแกรู้จักข้อสอบเอสติกใช่ปะ ก็เหมือนแกดแพดว่ายื่นเข้ามาหาลาัยเมกาเอสติกจัดสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลกปแปลว่าประเทศฝั่งเนี้ยจะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือแล้วก็จะได้เห็นข้อสอบก่อนและยังสามารถส่งคําตอบกลับมาให้พวกแกแล้วคนที่จะเข้าสอบในไทยจํานวนกี่คนก็ได้มึงจะเอาคำตอบออกมาจากห้องสอบได้ไงวิธีที่ดีที่สุดคือการจํามีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้จงบอกค่าพายพร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด3 1 4 1 5 9 2 6 5 3, 8, 8, 7, 9, ่งสี่หนขอโทษนะ มึงเป็นเอกเมนหรอถ้าตกลงเราต้องทำอะไรบ้างเรากับแกต้องเดินทางไปสอบเอสิที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกันหลังจากหากค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกันแล้วเราจะได้เท่าไหร่ล้านหนึง่ง แกไม่คิดบ้างเหรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยอ่ะ